วันนี้เราได้ยินเสียงโหวกเวกโหวกเวกอยู่ในสุมทุมพุ่มไม้ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาทำอะไรกัน มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ทำไมคนเขาถึงตะโกนกันโหวกเวกโหวกเวก อ๋อ และแล้ว และแล้ว และแล้วเราก็มาเจอครับผม เห็ดปวกครับ เห็ดปวกออกนะครับ ตอนนี้ก็ร่วมกันลุยป่าลุยดง โอ้โห ได้หนึ่งคุแล้วนะครับผม เอาคุมา เอาคุมา ผมเจอ ผมไม่เอา ผมเหยียบหมุ่นหมดแล้ว ไอเนี่ยวัวกินดีนะเนี่ย โอ้โห เต็มเลยนะครับผม
เห็ดปวก
ป่าเขาแปนหมดเลยนะครับ
เอามา เอามาคุ
ไอเรานึกว่าอะไร ป่าเขาแปนหมด อ้าว เสี่ยพรก็ยังมาได้กับเขาอีกนะครับ นี่แหละผลของการทำบุญกฐินนะครับ ก็จะได้เห็ดปวกนะครับ
ไปหาคนเต็นท์พุ่น
เต็นท์ไม่ต้องกาง
ไปเอาคนด่วนสิไปเบิ่งกีฬา
ไปดูกีฬานะครับ ไปเลี้ยงเด็ก ไปเลี้ยงเด็ก หน้าที่
นี่จะได้
หน้าที่เขามีเงินเดือนให้นะ เลี้ยงเด็กอ่ะ
มันยังบ่ได้เงินไปอยู่
เอาในเขาตั้งเสา 10 บาท ไม่ได้ไป 10 บาท
10 บาท กินน้ำแก้วหนึ่งก็หมดแล้วนะครับ ป่าเนี่ยตามหลักวัวกินดีนะในป่านี่ เห็ดออกดีนะครับ แป้นป้านเดินตัว ระวัง
พี่เด้ พี่เด้
ระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอด้วยครับเด้อ นี่พ่อ เจอแต่ไม่บอกใครนะครับ เพราะว่าเราเจอเราไม่บอกใคร นี่ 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 บ่บอกใครดอก นี่ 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 ดอกยางงาม นี่ เอาเครื่องตัดหญ้ามาถางเลย สวยครับ สวย นี่นะครับ เจอแล้วนะครับ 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 นี่ดอกนึง เอาปลาลัดนักดอกนึง นี่ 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 เอา <coughs> เจอแล้วนะครับผม เจอแล้วนะครับ เจอดอกเดียวนะครับผม นอกนั้นเจอแต่ดอกหญ้าครับ โอ้ อันนี้หาหมดแล้วนี่ นี่ มันหญ้าไม่ยังดอกนี่ หญ้าติดไอ้นี่ ยังใส่เกงกีฬาเนาะ ดิ ดิ มีปะแถวนี้
ดูนะครับ
ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น ช่วงนี้เห็ดออกนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม การหาเห็ดในดงในป่าข้างวัดนะครับ